สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้ขออนุญาตสื่อสารเป็น ภาษากลาง หรือว่าคนอีสานเรียก ภาษาไทย <laughs> ซึ่งจริงก็ภาษากลาง สมัยก่อน เห็นคนพูดภาษากลางจะเรียกว่าภาษาไทยนะครับ เพราะว่าถ้าพูดแบบที่บ้านก็จะเรียกว่าภาษาลาว ไม่มีภาษาอีสานนะครับ เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นภาษาอีสาน ช่วงหลังๆนี่แหละ ตามยุคสมัยเนาะ วันนี้จะพามาดู ต้นมะขาม ดูไร่มะขามนะครับ นี่ก็ เคยพามาเมื่อคลิปก่อนแล้ว ปรากฏว่า ตอนนั้นมัน ฝนตกมานิดเดียว แล้วก็ใบเริ่มเขียว แต่ว่าตอนนี้มันเป็นดอกขึ้นมาแล้ว พอเป็นดอกมา ปรากฏว่าฝนไม่ตก เป็นเดือนนะครับ เพิ่งมาตกเมื่อวานนี่เอง เมื่อวานกับวันก่อนนะ ก็เลยไอ้ที่เป็นดอกเยอะๆนี่ ตอนนี้ก็เหลือเท่านี้นะครับ นี่เหลือเท่านี้แหละ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ปีนี้ อยู่ที่ บุญวาสนา มีคนบอกว่าต้องตอก น้ำบาดาลแล้วก็ใช้ แผงโซลาร์เซลล์ว่างั้น ก็ไปสืบราคาดูแล้ว ก็ประมาณ 50,000 กว่าบาท ก็คงไม่ไหวนะครับ ก็คงจะปล่อยตามธรรมชาติ เพราะว่าพื้นที่มันไม่เหมาะ มันเป็นเขาเป็นเนินนะครับ ถ้าจะทำมาต่อนี่โอ้โหแบบถ้าจะต่อไปจากทางในหมู่บ้านเนี่ยหนักเลยนะ แสนไม่อยู่นะครับ เป็นแสนนะแต่จะกี่แสนไม่รู้เพราะระยะทางก็ จากนี่ถึง หัวไร่ถึง ท้ายไร่นี่ก็ เกือบกิโล ถ้าเป็นเนื้อที่ก็ ประมาณ20 กว่าไร่20 25 26 ไร่ประมาณนั้น ผมมาปลูกไว้ตอนที่ผม early ใหม่ๆปี61นะครับ เริ่มปี61นี่ก็7 ปีแล้ว เริ่มเป็นฝักเป็นอะไรแล้วล่ะ นี่นะครับ มันจะเป็นใบ ไหม้เนาะ ร้อนจัดใบไหม้แล้วก็ดอก ก็หงิกหมดนะ จะมีดอกปนมาอยู่ แต่เห็นไม่ดีไม่ชัดนะ จะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ อาจจะกระตุกนิดหน่อย นี่ก็ เริ่มเป็นดอกละ7 ปีแล้วได้เท่านี้นะครับต้นไม่ใหญ่ อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวมะขามหวานอยู่ทั้งฝั่งนู้นเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูมะขามหวาน รอให้ออกดอกเยอะกว่านี้ก่อน มะขามเปรี้ยวถ้าเป็น ฝักดีๆก็พอได้อยู่ ฝักละไม่เกินเคยแพงเต็มที่ก็15 บาท มะขามเปรี้ยวนะครับ15 บาท แต่มะขามหวานนี่ก็ อยู่ในราคา ปีที่แล้วก็60 กว่าบาท63 บาท ก็ราคาดีอยู่ แล้วก็ไปขายที่ต่างจังหวัดขึ้นห้างขึ้นอะไรก็ประมาณ200 กว่า <laughs> เขาก็ไปคัดอีกรอบเนาะ นี่ก็จะเป็นเนิน ข้างบนนะครับ ข้างล่างก็จะมองเห็นไกล เห็นหลังคาแล้วก็หมู่บ้านนะครับ ส่วนภูเขาข้างหลังนั้นก็เป็น ภูเขาที่ติดกับจังหวัดเลยนะครับ ทางนู้นนะ ข้ามไปก็ข้ามไปประมาณสัก10 กว่ากิโลก็เป็นเขตอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ดูวิวสวยๆนะครับเนาะ วันนี้อาจจะไม่ได้เห็น หน้าตาอันหล่อเหลาของผม หลายคนก็บอกว่าหล่อ ก็ได้เท่านั้นแหละครับแก่แล้ว บางทีก็ยอตัวเองไป <laughs> ไม่มีใครมายอก็ยอตัวเองไป อย่าไปถือสาอะไรมากนะครับ หลังเขานั่นก็ จะเป็นเขตอำเภอหล่มเก่าข้ามไปจะเป็นถนนใหญ่อยู่ ข้ามไปมานี่ประมาณกิโลกว่าๆแต่ไม่มีใครเขาเดินข้ามเลยครับมันเหนื่อย พอลงไปทางนั้นก็มีถนน ในหมู่บ้านก็ขี่รถออกไป โอ้นี่พับเป็นละ เจอฝนเข้าไปโอเคตัวเนี้ย ดอกเต็มนะครับ มะขามเปรี้ยวนี่ถ้าเราเก็บมานะถ้าเราเก็บทั้งฝักเนี่ยจะอยู่ไม่เกิน15 บาท15 บาท12 บาท10 บาท ถ้าเยอะๆก็เขาก็จะลงราคาไปนะครับเขาก็จะโดนกดราคาไป เขาก็จะอ้างว่าของเยอะ ระบายไม่ทัน ราคาลงไปอีก แต่ถ้าเราเก็บ ฝักที่มันแก่แล้วเนี่ยแล้วเรา เอามาแกะ แกะเปลือกก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง แกะเม็ดก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง แกะเม็ดก็อยู่ในราคาประมาณ45 บาทนะครับ ให้เหลือแต่เนื้อมะขามเนี่ย ประมาณ45 บาทกิโลหนึ่งต่อกิโล ที่เพชรบูรณ์นี่หล่มเก่านี่มีเยอะแยะครับ ขายที่ขายนะ ถ้าเกิดคนต่างจังหวัดถ้าไม่มีที่ขายจริงก็มาขายแถวนี้ได้แต่มันจะคุ้มกันไหม คุ้มกับค่าน้ำมันไหมแค่นั้นแหละ ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนี้เขาก็ตามจังหวัดตามอำเภอต่างๆเขาก็จะมีโรงงานรับซื้ออยู่แล้ว นะครับนะ ดูวิวทิวทัศน์ แต่เมื่อก่อนตรงนี้มาไม่ได้เดินเข้ามากลัว จะมีงูจงอางที่ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่4 ตัว แต่ตอนนี้คงไม่มีแล้วครับ คง เตียนอย่างนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะครับอยู่ก็เป็น อยู่ได้ก็คงจะไม่รอด <laughs> เดี๋ยวจะมี หน่วย ล่าสังหารมาจัดการ นี่ก็ เป็นฝักก็เยอะอยู่พอได้ครับปีนี้พอได้แกะขายอยู่ ดูวิวที่สวยไปเรื่อยส่วนต้นนี้ก็คือต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่กำลังอย่างงามเลยผมจำได้ว่าเดือนมิถุนาปี662โดนฟ้าผ่านะครับ ฟ้าผ่าแล้วก็ แห้งตายภายใน3 วันนะแห้งตายแล้วก็หัก เนี่ยก็เป็นเยอะอยู่นะครับปีนี้พอได้อยู่พอได้ เดินสำรวจหน่อย พาพ่อแม่พี่น้องนะท่านที่ไม่เคยเห็น ต่างจังหวัด หรือว่า เนี่ยก็เยอะแถวนี้เป็นเกือบทุกต้นเลย พอได้พอได้ พอรับไหว นี่ก็อีก ส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็นสวนมะยงชิด นะครับของคนอื่นเขาอันนี้ไม่ใช่ของทาง ผม ครับ ก็เป็นกันอยู่หลายต้นอยู่ เดินมาเนี่ยมาดูบุ้งด้วยครับบุ้งมันจะ สร้างรังอยู่ เดินดูบรรยากาศเดี๋ยว วันหลังนี่จะให้มันเป็นเยอะๆแล้วก็มัน ต้นสมบูรณ์กว่านี้นะครับ จะพามาอัปเดตดูว่ามัน ขนาดไหน เห็นไหมครับเนี่ย อย่างนี้ก็ค่อยยังชั่ว ไม่เสียแรงที่ เอาน้ำมาลดมันไว้นะครับ ถ้าไม่ลดน้ำไว้นี่แห้งตายหมดนะไม่เหลือ พอดีโชคดี ฝนตกลงมา ต่อไปก็เหลือขั้นตอนการ ดู ว่า ถ้ามันแล้งฝนไม่ตกฝนทิ้งช่วงนั้นต้องเอาน้ำมาใส่ไว้ ไม่งั้น ฝักอ่อนก็จะหล่น แล้วก็จะไม่ได้อะไรเลย ต้นนี้เป็นทุกปีนะครับ นี่ เริ่มเป็นหมากแล้ว เริ่มเป็นหมากเล็กๆแล้วครับ เดี๋ยววันหลังจะ มา พามาดูใหม่ ฝั่งโน้นนะครับจะเป็นมะขามหวานนะครับวันหลังจะพามาดูมะขามหวานด้วย อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ อาจจะเป็นพระคุณอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ก็ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านร่ำรวยนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ อย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณครับ